แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่สองนะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องคะเป็นไงบ้างคะถูกรางวัลนะคะอ่ากันบ้างหรือเปล่านะคะและก็คิดว่าน่าจะช้ำใจ <laughs> เหมือนคุณป้าหมอเนาะเนื่องจากว่าออกตัวเดิมตัวเดิมนะคะพี่น้องคะทุกอย่างนะคะพี่น้องคะต้องทำใจเพราะว่านี่คือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คือเรื่องของตัวเลขนั่นเองนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ทดท้อค่ะยังมีงวดหน้าเสมอ <laughs> งวดหน้านั้นจะออกซ้ำอีกขอให้มันรู้ไปค่ะพี่น้องค่ะนะว่าอย่างนั้นเจ็บใจเจ็บใจนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเผื่อใจทำใจนะคะพี่น้องค่ะนะเป็นแบบนี้กันค่ะเอาเป็นว่าใครถูกนั้นก็ถือว่าดวงโคตรดีเลยนะคะพี่น้องนะใช่ไหมอ่ะดวงโคตรดีเลยนะคะถ้าถูกเนี่ยนะเออแต่เขาบอกเลยว่านะคะดวงใครดวงมันนะจะออกแบบไหนจะออกตัวเดิมจะออกตัวซ้ำเนี่ยยังไงแล้วอ่ะนะคะคนมันมีดวงถูกมันก็ถูกนั่นแหละค่ะพี่น้องใช่ไหมคะเอานะไม่พูดมากเจ็บคอ <laughs> มาทำนายดวงรายวันกันเลยค่ะในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนดูกันนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นขึ้นไพ่ดีมากเลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะขึ้นเดือนใหม่ก็ถือว่าดีนะคะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่มีบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะมีในลักษณะของการศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองนะคะปฏิบัติธรรมด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะแล้วก็มีโอกาสเริ่มต้นอะไรด้วยใหม่ๆด้วยนะคะนี่เป็นหลักเป็นฐานนะแล้วก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เนาะในวันพรุ่งนี้ถือว่าไพ่ดีค่ะนะคะดีทุกเรื่องด้วยค่ะอ่าคราวนี้เรามาดูเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขนะคะที่
ค่ะ มาดูพี่น้อง
เกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นหลักหนึ่งละสองเป็นตัวเลขที่เราขอพรนะคะครูบาอาจารย์พระภูมิเจ้าที่เอาว่าอย่างนั้นนะคะขอพรเข้านะคะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกัน เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขห้านะคะสี่นะคะและก็หนึ่ง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง ห้าค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ก่อนหน้านี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะอ่าในวันพรุ่งนี้เจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคู่แท้เจอรักแท้สำหรับบางท่านนะคะอ่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะปัญหาต่างๆโดนจัดการโดนแก้ไขแล้วสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินมรดกนะอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือในกรณีที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินก็จะได้คำตอบนะคะแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะอ่าถือว่าดีเหมือนกันค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเลขนำโชคมาจากไหนนะมาจากเลขคู่รักคนรักของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขแปดสองนะคะและก็หนึ่งศูนย์ค่ะแปดสองหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่าพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้มีรายจ่ายนะแล้วก็รู้สึกว่าเซ็งเบื่อจังนะคะอ่า
สำหรับค่ะ สำหรับอังคาร
มีรายจ่ายแล้วก็เซ็งเบื่อจังนะคะหรือไม่ก็ได้ได้รับเงินเดือนนะคะทำงานหนักๆแล้วได้เงินเหมือนเอาเศษเงินไม่อยากที่จะรับนะว่าอย่างนี้เซ็งในเรื่องของการเงินนั่นเองแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันอังคารนะคะยังคงมีนะคะผู้ช่วยเหลือเรื่องเงินมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินอยู่นะคะก็อย่าได้กังวลนะคะยังคงลื่นไหลอยู่นะคะในเรื่องของการเงินและก็นะคะเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะหรือคุณแม่นะคะนี่อย่างนี้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะอ่ะก็ถือว่าดีขึ้นนะเริ่มเดือนใหม่ดีขึ้นเหมือนกันคือพี่น้องวันอังคารนะคะเลขนำโชคมาจากไหนนะเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่ง หกนะคะแล้วก็สี่หกค่ะหนึ่งหกสี่หกค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะกลางวันมาค่ะ
น้องวันพุธ มาดู
สำหรับพุธกลางวันนั้นนี่นะคะในวันพรุ่งนี้ นะคะเออใครที่ขายของก็จะมีออเดอร์เข้ามานะคะสองไม้เท้านะเออมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะนี่แต่ว่ากังวลในเรื่องของการเงินนะได้เงินมาปั๊บจ่ายไม่พอเหมือนป้าหมอเลย <laughs> นะคะค่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวก็มีเงินเข้ามาอีกมีโชคมีลาภเข้ามาฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันการเงินดีขึ้นค่ะนะมีโชคลาภนะบางท่านมีโชคลาภนะอ่าแสดงว่านะคะซื้อรางวัลแล้วน่าจะถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งแต่มีความรู้สึกว่าไม่เพียงพอนะคะแต่ก็มีเงินเข้ามาอีกนะในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นเรื่องเงินดีขึ้นค่ะในเริ่มเดือนใหม่ของพี่น้องวันพุธกลางวันเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะนี่มาแล้วเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขเจ็ดสองนะคะแล้วก็ห้าสี่ เจ็ดสองห้าสี่ค่ะพี่น้องขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่าพุธกลางคืนอุดมสมบูรณ์ขึ้นเริ่มเดือนใหม่นะคะอ่าบริวารครอบครัวก็โอเคนะคะนี่ดีแต่ก็ยังคงทำงานหนักๆนะคะยังคงเป็นแม่ทัพอยู่แต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะมีเซนส์พิเศษแรงๆนะคะอ่ามีลางสังหรณ์แม่นๆมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์นะคะมีไอเดียสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเริ่มเดือนใหม่ก็ถือว่าแจ่มนะคะในทุกเรื่องเหมือนกันค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะเออโทษนะคะเลขนำโชคนะคะอ่าไกด์ไลน์ว่าไงก็คือเขาบอกว่าเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสามหนึ่งศูนย์แปดค่ะสามหนึ่งศูนย์แปดค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นนะคะอ่ามีในลักษณะของโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายนะเริ่มเดือนใหม่นะคะนี่อย่างนี้แล้วก็ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็มีการฝันเอออยากให้เขามาขอเร็วๆเอาว่าอย่างนั้นนะคะอารมณ์กลุ้มกลิ่มนะคะอารมณ์แบบเด็กๆนะคะที่มีความรักนี่คือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์จริงๆด้วยนะคะใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่นะคะแล้วผันหลังกันสักระยะมีโอกาสคุยกันใหม่ได้นะคะพี่น้องค่ะนะแต่สำหรับใครที่มีสามีภรรยามีแฟนอยู่แล้วถ้ามีบุคคลที่สามเข้ามา
สำหรับพุธคืนมาค่ะ ค่ะ พฤหัส
พี่น้องต้องเว้นระยะห่างละค่ะเนาะเที่ยวนี้นะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะเกิดปัญหานั่นเองค่ะนะส่วนเรื่องของการเงินก็ยังคงมีเงินหมุนเข้ามานะคะแต่ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่แต่ก็หมุนได้คล่องนะคะพี่น้องค่ะอ่าเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่พี่น้องได้รับเคยได้รับโชคลาภค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสองเจ็ดนะคะและก็หนึ่งหกค่ะสองเจ็ดหนึ่งหกค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูค่ะ
บ้างพี่น้องวัน
สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะอุ้ยระมัดระวังนะคะในวันพรุ่งนี้เรื่องสุขภาพเอ็นข้อกระดูกได้ด้วยนะคะมีโอกาสไปโรงพยาบาลนะคะพี่น้องขานะกระดูกสายตาดวงตานะคะอ่าโรคเก่ากำเริบนะคะโรคกระเพาะอาหารได้นะคะพี่น้องขานะกรดไหลย้อนได้นะคะพี่น้องนะและในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเดินทางนะคะนี่ทำกิจทำการหรือชาริอตพี่น้องขาขึ้นในลักษณะแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพละค่ะนะแล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันศุกร์นะคะตัดสินใจเลือกอ่ะเออจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะโดยรวมแต่ก็ขอบอกว่าให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดค่ะพี่น้องวันศุกร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะว่างั้นเนาะค่ะใจเย็นๆค่ะในวันพรุ่งนี้อ่าเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มาจากตัวเลขประจำตัวของเราเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีหนึ่งสามนะคะแล้วก็สองเจ็ดค่ะหนึ่งสาม สองเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ
ไหนดูกันนะพี่น้องวันเสาร์
สำหรับนะคะอ่ะ พี่น้องวันเสาร์นะคะนี่ทำงานยังเคลียร์งานเดือนเก่ายังไม่เสร็จเลยนะ <laughs> นะคะเอารีบเคลียร์เข้ารีบเคลียร์เข้าแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการเงินยังเคลียร์ไม่เสร็จยังหมุนมาไม่ทันนะคะแต่ยังไงแล้วในวันพรุ่งนี้ก็ยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะพี่น้องขานะและมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้เนี่ยนะคะถ้าไม่ไว้ก็ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะหรือคนที่เราไว้วางใจนะคะพี่น้องไม่อย่างนั้นและเราจะติดดาบและเราจะหนักนะคะอ่ะต่อไปนี้นะคะก็ถือว่าดวงเปิดเนาะพี่น้องวันเสาร์นะคะนี่ดวงเปิดละค่ะด้วยบุญกุศลที่เราได้ทำมานะคะและในลักษณะแบบนี้นะคะพี่น้องวันเสาร์ขานะอะไรที่ยังไม่เคลียร์กับพี่น้องวันเสาร์นะในวันพรุ่งนี้เคลียร์ค่ะนะคะถือว่าเคลียร์ค่ะเนาะในทุกเรื่องนั่นเองค่ะเอาละค่ะอ่าเลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะอ่าเลขรถของพี่น้องวันเสาร์เองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขเจ็ดนะคะและก็ เจ็ดเจ็ดนะคะสองศูนย์ เจ็ดเจ็ดสองศูนย์ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะสวัสดีค่ะ